เออพี่ก็มาหันดู
ไอ้เขากับว่ามีสางมาซอยน้องว่าหันนี่ โนโน่ล่ะ
No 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 นี่ no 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 no
โอ เคจวยไหมลูกจวยไหมนี่ดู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 เฮ้ยจวยไหมหนูอยากทำไหม
ช่วยไหม
อ่าหนูอยากทำไหม
โอ้ยปลาหวานถือหัวข่อยซะเนาะ
โอ้ยจวยไหมลูก
โอ้ยมาจะอ่อนคักแท้
ยืนยืนให้ยายทำให้ลูก ยืนให้ยายทำให้ ยืนให้ยายทำให้นะ
โอ้ย ดิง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 
เอาน้ำมาให้ลุงกินหน่อยเร็ว ดักเลยค่ะ ตีดักเลยค่ะ ตีดักเลยค่ะ ตีดักเลยค่ะ
ล่มคุบยา แกงไหนล่ะยาน่ะ
ไม่ต้องไปไล่ค่ะไม่ต้องไปไล่ค่ะ เอามันตั้งไว้ซื่อๆค่ะ
มักตอนที่ตายไอบิวอันนี้ไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
แห้งแยงแห้งงามมากันน่ะล่ะ ไปเร็วๆ จะตีกันเด้อ
เอาน้ำให้ลุงกินเลยค่ะ
โอ้ยเนาะ
กระถือหัวหยาดเพิ่งมาจากไหนก็ คุ้มหวีผมแม่จะเบิ้ง ไปคุ้มหวีผมแม่กัน เออ เอาเลย
โอ้ มา อะไรลูก เออเออ เออ เออ ถึงน้อง
ดิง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 
เอาหาข้าวกินนะบี
เดี๋ยวเขาไม่มา
อีพ่อค่ะ
ลูกโตมาหอม สิได้นั่งกินสบายบ่
นั่งบ่ได้ แหน่งขี้โพ <laughs> เป็นไดพี่น้อง
มันกว้างอะไรยัง
ขนาดรับอยู่ก็ยังเอาล้านได้เนาะ
มันก็จากนั่งรับเพื่อน แต่ว่าอะไรกับเทละเทละที่อ้าเกี่ยว ตีลงใหญ่
เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ คุณเพชรคะ คุณโอ้คุณพ่อยตัวเหรออันนี้คุณเพชรอยู่นะแม่มานี่เอามาให้พี่มันมาลูกมา
หนูไปกินอะไรมาปลากระป๋องมาเหรอ
ไม่ใช่หนูไปกินปลา
อ๋อปลาหมึก
ปลาหวาน
ปลาหวาน
ปลาตัวสีสมๆไหมแม่
อืม
เฮงเงงเฮงเง
มา ไป
มึงมึงสิคุ้มไป
โอ้ย
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนถึงจะให้ไป
เจ็บไหมอ่ะ
จุ๊บก่อน
เจ็บไหมคะ
ไปอ่านที่ไหน
เอาไปนวดให้คุณย่าหน่อยเร็ว ไปไปหวีผมให้ย่าไปไปหวีผมให้ย่าไปเร็ว